มีเหตุการณ์ฆาตกรรมผู้หญิง หลายศพมากที่นี่ โอ้ยห้องน้ำโคตรน่ากลัวเลยจานพาไปดูหน่อยดิไปเร็ว
ไม่
โอ้ชัดเลยจานไอ้เหี้ยผมว่าไม่ใช่เล่นๆแล้วมั้งเอ้ย อ้าวชิบหายแล้วกู สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับพี่วานและก็พี่ชานะครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whaletube ครับวันนี้ครับหลังจากที่พี่วานห่างหายกับหน้าจอไปถึง5คลิปนะครับจะได้พี่ชาร์ปนะเข้ามาช่วยดูแลในเรื่องของช่องใน5คลิปที่ผ่านมา
อย่าเรียกว่าช่วยเลย
ทำไม
ทำร้ายกันดีกว่า
มันเป็นของปลอมเอฟเฟกต์ทั้งหมด
ปลอมเหรอ
ฮะ
ดูคอดิปลอมเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่ามาจับ
เฮ้ย ปลอม เฮ้ยแต่งเหมือนว่ะ
เจ็บจริงนะเจ็บจริง
ฮะ ก็ใครยังไม่เคยดูก็ไปดูได้วันนี้ครับทุกคนพี่วาฬอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งวันนี้เราจะใช้ชีวิต 12 ชั่วโมงที่นี่และที่แห่งนี้เราเรียกมันว่าปั๊มน้ำมันร้างครับ สถานที่นี้นะครับเขาเล่าลือกันว่ามีเหตุการณ์ฆาตกรรมผู้หญิง หลายศพมากที่นี่ และตอนนั้นอ่ะพอมีเหตุฆาตกรรมปั๊มนี้ก็ถูกรื้อทิ้งไปและหลังจากนั้นก็มีแบบคนอ่ะมาฉุดผู้หญิงอ่ะเข้าไปข้างหลังแล้วก็เผานั่งยางด้วยอันนี้เขาเล่ากันนะเดี๋ยวจะหาว่า
แต่เหตุการณ์ไม่เท่าไหร่เขาเนี่ยใครอีกแล้วเนี่ย
เขาเล่ากันมา
อ๋อ
สังเกตไหมนู่นไง เห็นไหม ยางรถยนต์อันนี้เตรียมแล้วอาจจะมานั่งยางกันอีกเดี๋ยววันนี้พี่วานจะใช้ชีวิต 12 ชั่วโมงที่นี่และจะลองดูว่าถ้าพี่วานได้ลองทดสอบสมมุติถ้าพี่วานน่ะซ้อมเป็นฆาตกรและเผานั่งยางสมมติพี่ช้าคุณเป็นเหยื่อ
การเก่ายังไม่หายเลย จะให้เผาอีกแล้วเหรอ
ถ้าเราซ้อมนั่งยางพี่ช้าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรจะทรมานจริงๆไหมเดี๋ยวไปดูกันแต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศโดยรอบก่อนดีกว่าเนาะ
จ้ะ
ว่ามีอะไรบ้างและน่ากลัวขนาดไหนตอนนี้อยู่ประมาณ 6:30 นนะเดี๋ยวดูว่ามืดๆเราจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้พาไปดูก่อนดีกว่าเนาะอย่าไป พี่ชาร์ปอะไรอ่ะเขียนว่าอะไรสนิ
สนิม
มยอก
ใครมันไปปีนแล้วไปพ้นได้
เนาะเก่งมากนะข้างๆนี่เป็นเหมือนแบบเขาเอาหินเอาอะไรมาทุบใช่ไหมเหมือนเขาทิ้งอ่ะก็เลยทำให้มันกลายเป็นสภาพแบบนี้นะส่วนข้างๆนี่อันนี้เป็นเหมือนที่นอนเก่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่พี่ชาร์ปเนี่ยที่นอนเป็นโฟมด้วยนะเดี๋ยวเราจะใช้ที่นอนนี่ไหม
ใช่เหรอไม่ใช่ดีกว่ามั้ง
ไปดูต่อดีกว่า เฮ้ย
อะไรอะ
เห็นยัง ตาอยู่ที่นี่มานานลูกเอ้ย
ไม่น่าใช่
ตาอยู่
สั้นไป
คิดว่าใช่ไหมน่าจะเป็นผีคุณตาตามคำล่ำลือเลยนะ
ใช่ก็ได้
ใช่อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูหน่อย
โอ้โหทิ้งไม่มีเยื่อใยเลย
มีแต่ขยะว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แป้งแคร์ว่ะ เอ้ยเฮ้ยไปไหน
อะไร ผมจะไปดูฝั่งนู้น
ดูแต่ผมนี่แหละ หมดแล้วว่ะจาน
หมด อะไร
เอ้ย มาถิ่นเขา
รู
รับน้องหน่อย
้
เขาจะได้รู้ว่าเอ้ยมานะเป็นพวกกันนะ ไปดูต่ออย่าไปทำเองที่บ้านนะให้มาทำที่นี่ ทำไมถึงมีอะไรแบบนี้ตรงนี้วะอาจารย์
โซฟาที่นั่ง
นั่งได้ไหม
บอกไปหมดแล้วนะ
นี่อะไรวะเนี่ย
ป้าย
โห
ขอป้ายขอป้าย
เฮ้ยพี่จ๊าบ เฮ้ย
โอ้โห
คุณเคยเห็นไหมเวลาที่มีแขกบ้านแขกเมืองอะมา รับแขกอะเชิญครับยินดี welcome to เชียงใหม่ครับ
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ว่ะที่นี่ก็ถือว่าถ้าอันนี้มันเป็นของที่นี่จริงๆนะก็คือเขาจะต้อนรับแหละนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวที่ปั๊มแห่งนี้
อ๋อ ไม่น่าจะใช่นักท่องเที่ยว
ใช่เอ้ย ดูที่มีอะไรมั่งมีกาแฟให้กินด้วยอะไรเนี่ยกะปิ มีกะปิด้วยจะมีอะไรอยู่ในนี้ไหมอะ
กินเนี่ยใช่เลยกินเนี่ย
ผีเหรอ
กะปินี่กินกะปิหึงเลย
อ๋อ ไม่ใช่ผีนะ
ไม่ใช่
โอ้ยอะไรเนี่ยอาจารย์ผีลิ้นยาว หรืออะไรอ่ะ
เหมือนยักษ์
แล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย หอมมาลัย นี่ก็เขียนว่าอะไรเนี่ย
ห้
ห้าม
ามตดนะ
ตด เดี๋ยวขาด
ห้ามตดนะ เราอย่าทำนะ
ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงหรือต่ำเลือกเอา เฮ้ยเฮ้ย เออ เขาเข้าประตูนี้
อ้าว อ้อมได้ก็อ้อมมันดิ
โอ้แล้วนี่ห้องอะไรเนี่ยโอ้ยห้องน้ำโคตรน่ากลัวเลยจานพาไปดูเลยดิ
ไม่เอา
ไปเร็ว
ไม่
ไป
ไม่
ลองดูก่อนเข้าไปแป๊บนึงเข้าไปดูดิมีอะไร
เดี๋ยว
ทำไม
ขอส่องให้แน่ใจก่อน ผีไม่กลัว
กลัวอะไร
ตุ๊กแก
เฮ้ยเข้าไปดูดิจาน
โอ้แมง
อุ้ยแมงอะไรอ่ะยุงเหรอ
ยุง
เข้าไปดูดิเข้าไปสำรวจพาไปดูดิ
ไม่อยู่นะ
ไม่มีไปดูดิมีอะไรจาน
ไม่น่าเข้าอ่ะยุงเยอะเยอะมาก
ฮะ โอ้ยยุงทำอะไรเราไม่ได้หรอกจานไปเข้าไปดูหน่อย
ตอขี้ เฮ้ยเฮ้ยเราอะเราจะปิดทำไมเราอะ
ฮะ
เราจะปิดทำไม
อ๋อเปิดไว้เหรอ
เปิดไว้ดิ
เพราะอะไรนั่นน่ะโอ้โหขี้นี่ว่ะไปดีกว่า
ขี้เลยเนี่ย
อุ้ย
กลับเถอะกลับเถอะ
จานเหม็นไหม
ไม่มีกลิ่นแต่เห็นเศษซาก
โอ้โห แล้วนี่อะไรเนี่ยจาน ตรงนี้เป็นห้องอะไรอาจารย์
เป็นน่าจะเป็นพวกเก็บอุปกรณ์ละมั้ง นี่มีบ่อปลานะ
แล้วนี่อะไรวะ เฮ้ยผมว่าอันนี้น่าจะแบบว่าเวลาเขาทำรถอ่ะเขาก็เอาล้อมาจุ่ม
อ๋อใช่ใช่ใช่
น่าจะนะเฮ้ย ทำไมมันมีศาลพญานาคที่นี่อ่ะ
โอ้นู่นก็มี
เฮ้ย
นี่ก็มีอีกศาลหนึ่งอ่ะใต้ต้นไม้
โอ้ รถตรงไปนั้นมีอะไรอีกวะน่ะอุ้ยไปดูดิจาน
อันนี้ตรงนี้เป็น ที่เอาไว้ซ่อมใต้ท้องรถนะเอารถมาคล่อมไว้ตรงเนี้ยขับมาคล่อมป๊าบแล้วคนก็ไปซ่อมใต้ท้องรถนะขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นซ่อมอะไรทั่วไปไปดูพี่วาต่อเลย
เออ โอ้ยจาน ข้างหลังไม่มีอะไรน่าค้นหาเยอะเลยอะ เห็นไหมมันติดถนนใหญ่นะแต่พอมาข้างหลังนี่ดูสะพรึงเลยเนาะจาน
ใช่ ทำไมเหมือนมีคนมาอยู่อะ
มีเหรอ
มันมีบันไดไง
เออว่า เดี๋ยวกลางคืนเราจะขึ้นไปแต่ตอนนี้เราไม่ขึ้นไปหรอกเพราะว่าถ้าเราขึ้นไปตอนนี้มันจะไม่มีอะไรเชี่ยห้องอะไรวะ ตรงนี้เป็นห้องอะไรวะอาจารย์
เหมือนห้องนอนว่าห้องนอนคนที่เนี้ย
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ห้องนะ
เฮ้ยไม่ใช่ห้องว่ะ
แต่เหมือนจะเป็นห้องนะ
โอ้โห
แต่ เฮ้ย
ไม่ใช่เล่นๆแล้วมั้ง ฮะ
ใหม่ๆเลยนะนี่
เออ ผมว่าไม่ใช่เล่นๆแล้วมั้งเฮ้ย ใครมาจุดประทัดตรงนี้วะ มีทั้งพญานาคกุมารไอ้ไข่ฤาษี
เฮ้ย
อะไรจาน จานอย่าไปจับเล่นนะเฮ้ย
เป็นถุงเลย
อะไรวะโอ้ชัดเลยจานไอ้เชี่ย
ไม้ที่พี่หวานเล่นเนี่ยนะ
ไหน อ้าวชิบหายแล้วกูไหนพี่ชายหยิบไปดูดิ
เงา
ไอ้ชิใช่อันเดียวกันหรือเปล่า
เมื่อกี้ ยังพูดอยู่เลยหยิบอะไร
เฮ้ยเมื่อกี้มันอยู่นู่นถ้าอันนู้นหายไปนี่ซวยเลยนะ โอ้โหชัดเลยกู
ใช่
โอ้ขอโทษครับอุ้ยดอกไม้จันทร์ด้วยนี่ว่า
ทูบ
ทูบยักษ์เฮ้ยแล้วทำไมมาอยู่ในนี้วะโอ้โหจาน
เพียบเลยว่ะ นี่
โอ้โห
เศษอยู่นู่นโอ้อันนี้
เนี่ย
ยาวเลยโอ้หลายอันด้วยนะเนี่ย ไม้เนี่ย
โอ้ย
นี่ก็มีนี่ก็มี
อุ้ยไม้เต็มเลยว่ะจานดูดิ
กุมารขาหัก
ไหน เดี๋ยวลองไปเดินตรงนี้ระวังด้วยตอนเดิน ระวัง เพราะว่า มันอาจจะทำให้เราไอ้นี่ได้ อาจารย์เดินระวังด้วยนะอย่าไปเหยียบอะไรแปลกปลอมล่ะ
นี่
อาจารย์อย่าไปชี้มั่วซั่ว อย่าเดินเข้ามาอย่าไปเดินนะแถวเนี้ยเดินแล้วเหยียบอะไรมั่วซั่วนี่คุณร้องเลยนะ
เดี๋ยว
ฮะ
ขาน่ะขาเราน่ะขาเราน่ะ
ไหนอ้าวผมไม่เห็น
พูดเมื่อกี้อยู่แท้ๆ เอาแล้ว
อาจารย์มีเหล้าขาวด้วย
พี่วานทำอะไรลงไป เฮ้ย
พ่อ
พี่วานมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
มายัง
มาแล้ว
เอ้ย มือปฏิหาร
โอ้มันตีแรงมากเลย
เอาเดี๋ยวไม่มา
เนี่ย เอาตรงๆนะ กูเล่นมากเลยอย่างเงี้ยกลางคืนกูจะอยู่ไม่ได้เอาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
คลิปนี้ก็ขอพี่เช้าขอกลับก่อนครับสวัสดีครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ ไม่ต้องไปหามัน ไม่เอา
โอ้โหนี่แหละสิ่งที่เราต้องการเลยอยู่ไหนวะอลิซาเบธลูก
ไม่ต้องไปหามัน
ไม่อยู่แถวนี้อะลูก สำคัญเลยนะอาจารย์ฝั่งนู้นว่ะ เห็นไหมพี่จ๊าบ
ยังมีอีกเนี่ย
มีทางเข้าไปว่ะ เดี๋ยวกลางคืนเราจะเข้าไปตอนนี้เราไม่เข้าเพราะว่า อันตราย โอ้โหอาจารย์ เป็นดงเลยว่ะตรงเนี้ย น่ากลัว
นึกว่าจะเล็กๆนะเนี่ย
ใช่ โซนนี้นะครับทุกคนตามเข้าไปดูได้นะที่ช่องชาร์ปวีวีนะเดี๋ยวพี่ชาร์ปจะทำการสำรวจตรงนี้นะโซนนี้ส่วนพี่วานเนี่ยจะทำการสำรวจตรงนี้ตามไปดูพี่ชาร์ปเอา ตอนนี้เดี๋ยวเราขอไปเตรียมภารกิจก่อน ไปพี่ชาร์ป ตอนนี้นะเริ่มจะมืดแล้วนะ1 ทุ่มตรงแล้วนะครับทุกคนเราจะทำการแยกทีมจะมีกลุ่มหนึ่งที่โชคดีได้นอนตรงนี้ นี่เลือกเอาตามอัธยาศัยและอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปนอนข้างในตอนนี้เช็คชื่อก่อนพี่วานครับ
ครับครับผม
อาร์ตครับ
โตครับ
เรียบร้อยเช็คชื่อกันอีกแล้วนะเอายังโอนายออกใครน้อยอยู่ข้างนอกครับ ออกตอนนี้อยู่ข้างนอกมา โอ้น้อยออก
ดวงดีอะวะ
<laughs>
ล็อกอะ
ล็อกอะไรคุณเป็นคนออกเอง
ลองใหม่ไหม
ไม่ลองแล้ว เอาละครับเดี๋ยวพี่วานถือให้ดีกว่าโอ้โห โถโถโถ ผู้รอดชีวิตทั้งหลายเอาละครับใครน้อยตอนนี้ต้องอยู่ข้างในครับ
ออกตอนนี้คืออยู่ข้างใน
เอานะโอ้น้อยออก โอ้น้อยออกต่อนะครับเอ้ย พวกคุณเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นตลกกันใช่ไหมโอ้น้อยออก ไม่มีใครกล้าเปลี่ยนนะ ระวังจะจับขาหลอกนะ โอ้น้อยออก คุณแยกทีมกับผมเหรอคุณชอบอยู่ข้างในเหรอฮะ แล้วอยู่ตรงโดนตุ๊กแกด้วยคุณก็ไปอยู่ข้างในก็อยู่ตรงนี้นี่
เออ ไม่ต่างกันหรอก
เอาละครับเป่ายิงฉุบนะคนชนะก็อยู่กับพี่วานเป้าเดียวกันไปเลยจบปั๊บ
เอาผมชนะผมอยู่นี่เดี๋ย
เออ
มาอีกแล้วอีกแล้ว
คุณนี่ชอบจับคู่กันนะแล้วก็หายนะทุกทีเลยนะโอเคสรุปนะพี่เช้านะครับก็จะอยู่กับพี่อาร์ตนะแล้วก็พี่วานนะจะอยู่กับพี่โดนะเดี๋ยวแยกกันไปประกอบภารกิจเลยดีกว่าเนาะเอางี้เลยดีกว่าไหมไปช่องคุณเลยตามไปดูข้างในพี่เช้ามันใช้ชีวิตข้างในช่องคุณเดี๋ยวผมจะตามไปหาเป็นระยะระยะโอเคงั้นตามนั้นนะครับทุกคนอ่ะเชิญไปแล้วครับเชิญบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
อะ
ลืมอะไรรู้เปล่า
อะไร
กล่องสุ่มเอาชีวิตรอด เอ้ยเดี๋ยวเราจะต้องส่งคนออกมาแล้วเอาวันนี้ครับทุกคนเรามีกล่องสุ่มเอาชีวิตรอดของพี่นุนะครับช่องคลาสสิกนุเขาทำกล่องสุ่มเอาชีวิตรอดขายอยู่ตอนนี้ ไปสั่งซื้อกันได้นะเดี๋ยวพี่วานทิ้งลิงก์ไว้ให้กล่องสุ่มนี้พี่วานบอกเลยว่าพี่นุส่งมาให้พี่วานคนเดียวครับแต่เราจะเอามา challenge กันใครจะได้กล่องสุ่มเอาชีวิตรอดไป เดี๋ยวเราต้องมาช่วงชิงกล่องสุ่มอันนี้กันนะครับทุกคนนี่กล่องสุ่มเอาชีวิตรอดคลาสสิกนุนะไปหาซื้อได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้มาถึงแล้วในนี้มีอุปกรณ์เอาชีวิตรอดสำหรับสายเอาชีวิตรอดอย่างแท้จริงนี่อยู่ในนี้ อยากได้ไหม
อยากได้
ผมก็อยากได้แต่มีกล่องเดียวฉะนั้นต้องแย่งชิงกันหน่อยล่ะครับทุกคน
ครับ
จับไม้สั้นไม้ยาวครับ โอ้ โห มีสองอันแน่นะใครจะเป็นคนจับเป่ายิงฉุบดีกว่า
ใครจับ
หัวหน้า
คนชนะได้จับ เจ้า เฮ้ยดวงไม่แข็งทั้งคู่ เจ้า เจ้า
มันไม่ได้วัดที่เป่าที่ฉุบมันวัดตรงนี้ อืม
ไม้ยาวได้ไม้สั้นอดนะ
อ่า อ่าฮะ
เอายัง1 2 3
อ๋ออ๋อ
แล้วจะหนีบทำไมล่ะเนี่ยฮะ
เอ้า ไม่ไหวล่ะ
1 2 3ไปเดิน
ใครยาวกว่ากันวะเนี่ย เอ้ยพี่วานยาวกว่า
เฮ้ยไม่แน่นะเขานิดอยู่นะ
เอาวางเถอะวางเถอะ
นี่ของพี่วานครับ
เรียบร้อย
เอ้ยแล้วมันจะต่อหยุบชนะมาไหมวะดวงเรามันแข็ง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมแบ่งอุปกรณ์เอาชีวิตรอดให้คุณ3ชิ้นแล้วกันในนี้มี10ชิ้น
10 ชิ้นด้วยเหรอ
ผมแบ่งให้3ชิ้นผมแบ่งให้
เฮ้ยมีกระดาษด้วย
เฮ้ยเปิดมานะครับทุกคนมีกระดาษนะครับเอาละครับเดี๋ยวดูนะครับว่ามีอะไรเก็บไปกันนี่นะครับพี่นุเขียนว่ากล่องสุ่มเอาชีวิตรอดนะอันนี้1แว่นขยายถ้าอายุคุณเยอะแว่นขยายจะช่วยเห็นชัดขึ้นชุดที่2ชุดช่องปากหากมีคนหนึ่งปากเหม็นทิชชู่มีประโยชน์หลากหลายทำความสะอาดถุงมือป้องกันความร้อนไฟฉายอุปกรณ์แสงสว่างยากันยุงวิถุงตดยามองไม้แขวนผ้าและบิงโกครับ เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะให้คุณเลือก3อย่างผมจะเลือกให้คุณ1ชิ้นและที่เหลือคุณจะเป็นคนเลือกเองผมขอเลือกบิงโกให้คุณครับ
เอามาทำไม
นะ
เอามาทำไม
เผื่อตรงนั้นเหงาไงนั่งเล่นบิงโก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพี่ชาร์ปจะหยิบได้อะไรนะครับหยิบอย่างเร็วนะ
โอ้โห อย่างเร็วด้วย
เอายัง
อ่าฮะ
1 2 3หยิบ
โอ้
เร็วเร็วเร็วเอาละครับเฮ้ย
เอา
ได้กี่อันน่ะ ได้2อัน
ของงานพอดีเลย
งั้นคุณเอาไป2อันเลยนี่นะคุณได้ถุงมือนะ
ข้างเดียว
กับชุดอุปกรณ์ปากเหม็นนะ ถุงมือก็ข้างเดียวผมให้ข้างหนึ่ง
อ๋อ
ก็เป็นนั้นว่าพี่เช้านะครับได้เกมบิงโกก็เดี๋ยวอาจารย์ใส่ถุงมือเล่น
อ่าฮะ
แปรงฟันด้วยก่อนนอน
แปรงฟันด้วยนะ
เป็นไง
อือหือ
ดีไหม
แล้วยาสีฟันนะ
ไม่มี
นี่
เดี๋ยวหาเอาแถวนั้นมียาสีฟันเก่าอยู่
โอ้โห
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันกับพี่ชาร์ปส่วนพี่วานเราจะอยู่กันตรงนี้เดี๋ยวเราหาทำเลตรงนู้นพี่ชาร์ปขอให้โชคดีกับข้างหลังนะตุ๊กแกเยอะด้วยได้ยินเสียงแล้วด้วยนะเดี๋ยวตามไปดูนี่นะนี่นะพี่อาร์ตถ่ายไปนะฝากดูแลน้องผมด้วย
ใครจะดูแลใครกันแน่วะ
<laughs> บางทีมันอาจจะมี skill ตรงนี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวคุณมาเอาของก่อนเอาอะไรไปเอาอะไรไป เอาไป ผ้าใบ
ผ้าใบ
ผ้าใบเอาไปอันหนึ่งโคมไฟเอาไหม
เอาดิ
เอาเหรอ
เอาหมดอ่ะให้อะไรเอาหมด
เอาที่แขวนเอาที่แขวนโคมไป อันนี้ไปเนี่ยอันนี้กระจายรอบด้านนี้อาจารย์ แล้วก็เอาอันไหนอันไหนอันไหนอันนี้ไป เสือไปอันหนึ่งงั้นก็ส่งพี่ชับแค่นี้เดี๋ยวทำไมคุณไม่เปิดไฟก่อนล่ะ
เปิดให้หน่อย
ห้อยดิมีตุ้มหูไหมเหรอเนี่ย
อย่างนี้
ห้อยไว้
หนักนะ
ไม่นักได้อยู่
ได้ไหม
เนี่ย ให้มันมีประโยชน์อย่างนี้ดิวะ ฮะ อ่ะมาดูกล่องเอาชีวิตรอดเราดีกว่า ทิชชู่นะเวลาเราขับถ่าย
อือหือ
นี่ไงเรามีไฟฉาย
คุณไฟฉาย
อุ้ยดีด้วย
ดีดีนะ
นี่ไง
แต่กันยุง
ยากันยุงเดี๋ยวเราให้มันไปอันหนึ่งเดี๋ยวเราไปให้มันนะ มียาหม่องด้วยว่ะยุงกัดเสร็จยาหม่องทันที นี่ โอ้ยอันนี้ทีเด็ดเลยเนี่ย
ถุงต้น
เอาไปไล่ยุง
<laughs> ใช่เหรอ
แล้วเราเอาตรงไหนดีตรงนี้เราตั้งไหนดีนี่เหรอ
ใช่
อยู่ด้านบนเลย
ด้านบนเลยเรียบกิ๊บไม่มีเศษ
งั้นเราตั้งตรงนี้นะอ้าวอะไรของเขานะ
<laughs> หาตุ๊กแกอยู่มั้งน่ะ
หาตุ๊กแกเหรอข้างหลังโน่นคุณเนี่ยข้างหลังโน่นคุณมาอะไรตรงนี้โน่นฝั่งโน่นข้างหลังข้างในโน่น แหมเนียนนะแต่มาตั้งตรงใกล้ๆเรานะ
เออ
นี่มันที่ของผม
ในเลยในเลยชิดในเลย
คิดในเลยเข้าไปทะลุออกไปโน่นทะลุประตูไปโน่น แหม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะตั้งตรงนี้ครับทุกคน
มันไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย ข้างในอ่ะมันเป็นอีกหลังนึงเลยนะ
ไหนลองส่องดิ เชี่ยน่ากลัวชิบหายเลยว่ะขนลุกเลยอ่ะ